สวัสดีครับ พบกับผมไทเมอร์กับช่อง TIME กระแส สวัสดีชาวด้อมเข้มมุกทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ จะขอพาคุณผู้ชมไปบุก twitter นะครับ ตามป้ายโฆษณานี้เลยนะครับ ที่ผมเชิญชวนชาว TIME กระแสนะครับ ไปบุก twitter นะครับ กับแฮชแท็กคิดถึงงานคู่คิดถึงเข้มมุกนะครับ เรียกได้ว่าผมเรียกกำลังพลนะครับ TIME กระแสทั้งทาง Facebook YouTube IG TikTok นะครับ มาสมทบอีกแรงนะครับ สำหรับกิจกรรม แฮชแท็กนี้นะครับเป็น งานของแม่ด้านะครับ แม่ด้านะครับได้ทวิตไว้ว่ามาแล้วจ้าแม่ด้ามาแล้ว แท็กน่ารักน่ารักก็ต้องมาคู่กับของน่ารักน่ารัก ใครที่ยังไม่มีต้องมีแล้วนะ วันนี้แม่ด้าจะสุ่มทั้งหมด 4 คน โดยให้ทวิตข้อความเองแล้วติดแฮชแท็กคิดถึงงานคู่คิดถึงเข้มมุก ผู้ที่ได้รับการสุ่มชื่อพิเศษคือสามารถเลือกของรางวัลได้เลยจ้ามาเล่นด้วยกันนะครับ ของรางวัลนะครับก็จะมีหมวกนี่ครับโหน่ารักมาก แล้วก็เสื้อนะครับ แก้วน้ำ ไทเมอร์อยากได้มากเลย <laughs> นะครับ โดยเฉพาะแก้วนี้ <laughs> แล้วก็ ถุงผ้านะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะเข้ามาอ่านนะครับแฮชแท็กคิดถึงงานคู่คิดถึงเข้มมุกกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ อย่าลืมกดติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ รายการนี้นะครับสนับสนุนเข้มหัสวีร์และมุกดานรินทร์รักษ์นะครับ <laughs> อย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่าทำคลิปน้อง เข้มน้องมุกนะครับ จนเป็นกระแสมากมายนะครับในช่องนะครับ ก็คือเลยต้องปักหลักนะครับทำคลิปอย่างต่อเนื่องในทุกๆเช้าเลยทีเดียวนะครับ ยังไงถ้าเกิดใครที่รักและชื่นชอบในน้องทั้งสองคนนี้นะครับ ก็ไม่ผิดหวังเลยนะครับ ที่จะเข้ามากดติดตามที่ช่องนี้นะครับ ยังไงก็ไทเมอร์ก็ฝากช่อง TIME กระแสไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ โดย แฮชแท็กคิดถึงงานคู่คิดถึงเข้มมุกนะครับ ปิดยอดเมื่อตอนเที่ยงคืนนะครับ ที่ 43,800 ทวิตกันเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าสุดยอดมากจริงๆนะครับสำหรับ การเล่นแฮชแท็กนี้นะครับ มารับชมกันดีกว่าครับว่ามีใคร แฮชแท็ก งานนี้กันอย่างไรบ้างเอ่ยนะครับ สำหรับผมนะครับ TIME กระแสนะครับเวลาคิดถึงงานคู่นะครับ คิดถึงเข้มมุกนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะต้องคิดถึงเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับก็คือคิดถึงห้างแมคโครทุกๆครั้งนะครับเพราะว่าหลายๆงานนะครับของทางแมคโครนะครับได้เชิญ พี่เข้มแล้วก็น้องมุกนะครับไปร่วมด้วยนะครับตั้งแต่ งานแรกนะครับที่ทั้งคู่ได้ออกคู่กันใช่ไหมครับแล้วก็กลับกลายเป็นกระแส ทาง Twitter มากมายเลยนะครับดูจากภาพ นะครับดูจากภาพนี้นะครับ ดูจากภาพของคุณซินตาดาลัมนะครับที่ นำมาแชร์นะครับเรียกได้ว่างานแมคโครนะครับเป็นผู้จุดประกายนะครับคู่จิ้นคู่นี้จริงๆนะครับแล้วก็ หลังๆมาก็จะมีเชิญพี่เข้มไปออกงานเดี่ยวหรือไม่ก็เชิญน้องตะมุกนะครับไปออกงานเดี่ยวนะครับแต่ไม่ว่าจะเชิญ ออกงานเดี่ยวนะครับงานเดี่ยวก็เหมือนงานคู่นั่นแหละครับเพราะว่าทั้งสองคนนะครับมีการพูดถึงกันตลอดแล้วก็แฟนๆรอลุ้นนะครับที่งานแมคโครนะครับจะให้ ทั้งคู่นะครับจับคู่มาลงที่ สาขาใดสาขาหนึ่งสักงานนะครับยังไงก็หลังโควิดนี้ก็รับพิจารณาน้องทั้งคู่นะครับไว้ใน ลิสต์อันดับต้นๆด้วยนะครับว่าจะต้องเชิญทั้งสองไปนะครับรับรองได้เลยนะครับว่าถ้าเกิด แมคโครนะครับเชิญน้องทั้งคู่ไปนะครับรับรองว่าทวิตนะครับแสนแตกทุกวันแน่ๆนอนนะครับ เรียกได้ว่าเป็นกระแสสุดๆเลยนะครับ สำหรับอีกอันนึงนะครับที่ผมนำเสนอไปนะครับ ผมเสนอทางช่อง7นะครับบอกว่าสักรายการไหมแนวแนว7สีคอนเสิร์ตวันวานยังหวานอยู่จันพันดาว <laughs> เรียกได้ว่า ทั้ง3ชื่อนี้มาคงจะทราบเลยนะครับว่าแอดอายุประมาณเท่าไหร่ถ้ามีรายการนี้ด้วยกันนะอย่างน้อยทั้งคู่ก็ต้องได้เจอกันทุกอาทิตย์ถูกไหม เพราะว่างานพิธีกรคู่ก็ต้องทำงานร่วมด้วยช่วยกันใช่ไหมครับอย่างน้อยก็ แขกรับเชิญนะครับที่เชิญมาก็เรียกได้ว่าอาจจะเชิญ ดารานะครับที่ เป็นกระแสณช่วงเวลานั้นนะครับมาให้น้องมุกกับน้องเข้มได้สัมภาษณ์นะผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะเหมือนสมัยรายการจันทร์พันดาวนะครับที่มีพี่กบสุวนันท์พี่ป๋อณัฐวุฒิใช่ไหมครับเห็นไหมครับเรียกได้ว่าแบบ ทั้งพี่กบพี่ป๋อต่างก็เป็นคู่ขวัญกันในช่วงเวลานั้นใช่ไหมครับก็จะเป็นสีสันให้กับทางช่อง7มากเลยทีเดียวนะครับ มาดูความคิดเห็นของท่านอื่นๆกันบ้างนะครับพี่ร่ำคิดถึงนะครับพี่ร่ำ หลายชื่อมากเลย พ่อตัวแสบเขาหยอกทีมงานให้หันหรือบิดตัวอะไรสักอย่างแกล้งหันตัวใส่เอาตัวบังมุกสมิธเลย <laughs> เหมือนแค่นะคิดถึงงานคู่คิดถึงเข้มมุกนะครับ สำหรับงานนี้ก็เป็นงานของทาง Lazada นะครับ <laughs> นะครับมีความคิดเล่นนะครับของพี่เข้มนะครับ พี่รำคิดถึงมากเลยนี่ว่างงานนานจนแม่จะถ่ายรูปไม่เป็นแล้วนะ ครับหลากหลายงานนะครับที่เราได้ภาพสวยๆนะครับก็ได้มาจากพี่รำเนี่ยแหละครับเก็บได้แบบทุกโมเมนต์ดีๆมากเลยจริงๆนะครับคุณเดอะลัตเทิลบิดนะครับคิดถึงบรรยากาศในงานวันแต่งงานของเขานะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวต่างลงรูปใน Instagram โอเคทุกคนรับรู้แล้วพ่อก็พูดไปเรื่อยแค่ฉากหนึ่งในละครโซ่เวรีแหละ เรียกได้ว่าละครเรื่องโซ่เวรีนะครับพี่หนิงนะครับเราจัดเต็มกับฉากนี้จริงๆนะครับเหมือนฉากพรีเวดดิ้งจริงๆนะครับ คุณลาลินะครับ damage ความแฟนแรงมากค่ะรูปนี้เป็น signature หากินของด้อมเราเลยนะ ใช่ครับ เรียกได้ว่าภาพนี้นะครับมีการแชร์อยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะวันแล้ววันเล่าวันไหนก็ตามนะครับไม่รู้จะลงภาพอะไรก็ลงภาพนี้นะภาพนี้นะครับก็จะมาจากทริปนะครับไปเที่ยวทะเลกันนะครับของกองละครเรื่องโซ่เวรีนะครับ Panda Came Official นะครับร้องเต้นเล่นดนตรีลูกแม่ด้าก็ทำได้ดีนะรับประกันความสนุกและรอยยิ้มแถมความฟินให้ด้วยค่ะ นะครับงาน Lazada นะครับ Panda นะครับ KM Official นะครับแม่ด้าเรานะครับงานที่ที่คอย support ซึ่งกันและกันเคียงข้างกันเป็นกำลังใจให้กันมันเลยส่งผ่านความรู้สึกมาถึงเราว่าน้องๆตั้งใจทำงานนี้จริงๆ
นะครับ นะครับขอบคุณมากๆเลยฮะขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งด้วยนะครับ
แม่ด้าเราอีกครั้งนะครับงานถ่ายปกนิตยสารแม่ด้าว่าเขาทั้งคู่เหมาะสมที่จะขึ้นปกด้วยกันจริงๆนะคะใช่ครับเป็นคู่สร้างคู่สมเลยทีเดียวนะครับถ้านิตยสารคู่สร้างคู่สมยังมีนะครับก็ ทั้งคู่เหมาะที่จะขึ้นปกนี้มากเลยนะครับก็ เชิญชวนนิตยสารนะครับหลายๆเจ้านะครับที่อยากจะเชิญ พระนางสุดฮอตแห่งปีนะครับ ก็สามารถเชิญพี่เข้มกับน้องมุกเรานะครับไปถ่าย ภาพกันได้นะครับ <laughs> รับรองได้ว่า นิตยสารของคุณนะครับจะขายดิบขายดีในวันเดียวอย่างแน่นอนนะครับ <laughs> คุณแรมโบ้นะครับคลิปไลฟ์แรกของเพจเข้มที่มุกดำเนินรายการยอดดูถึงล้านแล้วนะคู่กันทีไรความปังบังเกิดคิดถึงงานคู่คิดถึงเข้มมุกนะครับเครดิตพี่พลอยรุ้ง IG Story นะครับ นะครับถึงล้านแล้วว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของเพจอยากดูมุกไลฟ์ต้องไปดูเพจเข้มนะ ที่น้องตะมุกไลฟ์นะครับผมก็เคยได้อัดบันทึกนะครับไว้ในคลิปคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ เป็นคลิปนะครับส่อง Facebook เข้มนะครับยังไงก็ไปติดตาม ไลฟ์นี้กันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ไลฟ์ต้นฉบับไว้ดีกว่าครับของทาง แฟนเพจเข้มภัคพงษ์ไพศาลนะครับยังไงเดี๋ยวไปกดรับชมรับฟินย้อนหลังกันได้นะครับ นะครับคุณจิ๊บจิ๊บวารุณีนะครับสถานีต่อไปขอเป็นถ้ำนาคานะคะยังรอแล้วรอเล่านะครับ อันนี้งานคู่นะครับของรายการสดๆบทไม่มีตีสนิทนะครับที่ บ้านในหมงนะครับทริปบ้านในหมง เทปนั้นก็เรียกได้ว่า แสน กว่าวิวเลยนะครับในวันเดียวเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นทริปที่ทุกคนรอคอยนะครับอันนี้ก็จะเป็นงาน MV นะครับ MV งานคู่นะครับ ของลูกๆนะครับสามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกรักหรือเศร้าออกมาได้ดีทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสายตาหรือการแสดงเขาสามารถสื่อถึงความรู้สึกตอนนั้นส่งต่อมาให้เราได้รับรู้จริงๆอันนี้ก็จะเป็น งาน MV นะครับเพลงของคุณนนทนนท์นะครับกับเพลงคำถามจากคนเก่า เรียกได้ว่าภายใน1วันนะครับทะลุ1ล้านวิวกันเลยทีเดียวนะครับเป็นกระแสที่แรงมากเลยนะครับที่ ทั้งคู่นะครับได้ออกอากาศนะครับผมยังจำบรรยากาศตอนเที่ยงวันนั้นได้อยู่เลยนะครับที่มีการเปิดตัวเพลงนี้ออกมานะครับ เรียกได้ว่าวันแรกก็แบบมีคนทะลุดูกันแบบเป็นแสนวิวเลยนะครับ แล้วก็มาทะลุ1ล้านวิวนะครับในอีกวันนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ลูกชายอีแม่นะครับบอกว่ามันดีกว่าที่คิดมันดีต่อหัวใจจริงๆเลยจะอุดหนุนแมคโครตลอดชีพถ้ามีงานคู่กันอีก เครดิตในคลิปนะครับ ก็คือ ทางแมคโครนะครับเป็นอะไรที่ อยู่ในใจเราจริงๆนะครับไม่ว่า จะผ่านไปกี่งานต่อกี่งานนะครับ ถ้าเป็นงาน คู่นะครับที่มีเข้มหัสวีร์และมุกดานรินทร์รักษ์นะครับ เราก็นึกถึงห้างแมคโครอยู่เสมอนะครับ คุณแนนนะครับ เชื่อในความรักที่ว่าไม่จำเป็นว่าผู้ชายจะต้องเป็นฝ่ายดูแลหญิงตลอด ผู้หญิงก็สามารถดูแลผู้ชายได้ นะครับ มิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับ ในทุกๆงานนะครับ เราก็จะสัมผัสถึงโมเมนต์นั้นได้จริงๆนะครับ คุณจิ๊บจิ๊บวารุณีนะครับ บอกจ้างคู่เถอะค่ะ เพราะเขาคือกำลังใจของกันและกัน อันนี้ก็จะเป็นงานที่น้องตะมุกนะครับ บุกเดี่ยวนะครับ กับงานแมคโครนะครับ แต่ก็มีการวิดีโอคอลนะครับถึงกันนะครับ เรียกได้ว่า เกิดวลีหนึ่งนะครับ บอกว่าออกงานเดี่ยวอย่างไรให้เหมือนงานคู่นะครับ <laughs> คุณเดอะลิตเติ้ลบิทนะครับ ระหว่างรอละครเขาถ่ายทำพาเขาไป ออกรายการอะไรก่อนก็ได้นะครับ พ่อไม่ติดจะมา สี่ทุ่มครึ่ง ห้าทุ่มครึ่ง เที่ยงคืนพ่อก็จะรอนะครับ รายการต่างๆนะครับ ถ้า คิดถึงแขกรับเชิญไม่ออกนะครับ ก็คิดถึงน้องเข้มมุกกันได้นะครับ โดยรายการล่าสุดนะครับ ที่ผมอยากจะเชิญชวนจริงๆนะครับ รายการพี่วูดดี้นะครับ ต้องเชิญนะครับ น้องทั้งสองคนไปนะครับ <laughs> เชิญพี่เข้มไปแล้วเดี่ยวใช่ไหมครับ อย่าลืมเชิญคู่นะครับ กับน้องตะมุกนะครับ บ้านหัสรินนะครับ รอยยิ้มนี้ดูกี่ทีก็มีความสุขเสมอ คิดถึงแล้ว โอมโควิดจงหาย งานคู่จงมา หลายๆคนนะครับ ลุ้นนะครับ ให้โควิดนะครับ มัน หายไปจากประเทศไทยจริงๆนะครับ ยังไงก็ต้อง กาดอย่าตกนะครับ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมสวมแมสกันด้วยนะครับ ไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมสเปรย์แอลกอฮอล์ทุกๆครั้งด้วยนะครับ แล้วก็ป้องกันตัวเองนะครับ จาก โรคภัยนี้นะครับ ด้วยการ รักษาระยะห่างกับผู้คนไว้นะครับ ณ ช่วงเวลานี้นะครับ ทุกๆคนนะครับ คือพลังนะครับ ที่จะต่อต้านให้โรคนี้มาลายหายไปจากประเทศไทยนะครับ ยังไงเราก็เฝ้ารอนะครับ งานอีเวนต์นะครับ ของ ทั้งคู่อยู่เสมอนะครับ ทั้งเข้มมุกนะครับ ยังไงเราก็ต้องช่วย save นะครับ กับโรคระบาดในครั้งนี้กันด้วยนะครับ คุณเดอะลิตเติ้ลบิทนะครับ ชุดนี้ที่เขาใส่ไปออกรายการ YouTube กับพี่แจ๊กกะรีนนะครับ ที่ลูกสาวบอกว่าจากที่หนูสังเกตหนูว่าเขาไม่เจ้าชู้นะ ส่วนลูกเขยบอกว่าถ้าให้ใจก็รักษา แล้วก็บลาบลางานคู่แหละ <laughs> นะครับ พี่แจ๊กกะรีน ถามตรงมากเลยนะครับ วันนั้น <laughs> นะครับก็เป็นโมเมนต์นะครับที่ ดีต่อใจชาวเราเหลือเกินนะครับ พ้นวิกฤตโควิด -19 เร็วๆทีเถอะคิดถึงบรรยากาศงานคู่มากๆจ้า เข้มมุกรัฐที่หัสรินนะครับอยู่ด้วยกันก็จะน่ารักหน่อยๆฟินนิดๆนะครับขอบคุณภาพนะครับคุณปุ้มปุ้ยนะครับ คุณกุ๊กกิ๊กนะครับจะบังเอิญไปไหมของคู่นี้เล่นละคร6เรื่องเท่ากันเคมีสาธารณะเหมือนกันชอบขาวดำเหมือนกันเล่นละครใหม่คู่กันอีก2เรื่องนิสัยต่างกันแต่เคมีเข้ากันสุดๆให้ของขวัญคนแรกเหมือนกันหน้าคล้ายกันฝาแฝดกันไปอีก คิดถึงงานคู่คิดถึงเข้มมุกนะครับ คุณไพศาลนะครับบอกว่า Issue Thailand จำกันได้ไหมทำไมถึงมีช็อตนี้ออกมานะครับช็อตเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการจุดประกายความจิ้นเหมือนกันนะครับผม เข้าทวิตมานะครับมาเห็น แบบทั้งคู่นะครับมีโมเมนต์นอกจอกันแบบนี้ก็เลยเกิดการจิ้นไปตามๆกันนะครับไม่ทราบว่าใครเป็นแบบผมบ้างหรือเปล่ากับงานถ่ายแบบ ในครั้งนี้นะครับยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ คุณซิมรัตนาวลีนะครับใครจำช็อตนี้ได้บ้างว่าคือเข้มเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายและพิธีกรก็บอกครับ เข้มก็บอกว่าเสื่อผืนหมอนใบเราก็อยู่ได้ละพิธีกรก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ที่ไหนนะครับมุกก็บอก ไปกินที่ไหนเข้มก็บอกแฮ่ <laughs> คิดถึงงานคู่คิดถึงเข้มมุกนะครับ ก็สามารถติดตามนะครับโมเมนต์ดีๆนะครับหาได้ทาง YouTube นี่แหละครับเรียกได้ว่า มีคนนะครับได้ บันทึกวิดีโอช็อตนี้ไว้เยอะนะครับ คุณฝอยทองนะครับตราบใดที่หนูยังจับมือกันแม่จะไม่มีวันปล่อยมือจากพวกหนูแน่นอนแม่สัญญา คุณใจฟูนะครับงานเดี่ยวที่ดูยังไงก็ยังคงติดงานคู่เขาคือคู่ที่เกื้อกูลกันจับมือกันดังจริงๆไม่เคยทิ้งอีกคนไว้ข้างหลังรักเจ้าแฝดทั้งสอง อันนี้ก็เป็นงานนะครับรายการ MasterChef นะครับคิดถึงอยากให้มีรายการที่ทำอาหารคู่กันอีกนะครับ นอกจาก MasterChef แล้วก็มีรายการของคุณโยนะครับ PS Sauce นะครับ เรียกได้ว่าหลายๆโมเมนต์นะครับ หลายๆงานนะครับที่มีเขาทั้งคู่นะครับจะสร้าง ความจดจำนะครับของสถานที่ของงานนั้นๆได้จริงๆนะครับและห้างแมคโครนะครับผมก็ขอยกให้เป็นที่สุดนะครับของงานคู่ที่ทุกคนจำไม่ลืมจริงๆนะครับไม่ได้โฆษณาให้แมคโครนะครับ <laughs> และก็หลากหลายงานนะครับที่ได้เชิญทั้งคู่ไปนะครับก็เป็นที่จดจำของชาวด้อมเราจริงๆนะครับ และหลังจาก โควิดหายไปนะครับเร็วๆนี้นะครับผมเชื่อว่าเป็นเช่นนั้นนะครับก็ รับรองได้เลยว่างานของทั้งคู่นะครับจะกลับมา ได้คู่กันอย่างแน่นอนนะครับยังไงอีเวนต์ต่างๆงานต่างๆห้างต่างๆนะครับก็สามารถที่จะจ้างน้องทั้งคู่นะครับมาปรากฏในงานได้นะครับรับรองชาวทวิตชาวด้อมเรานะครับพร้อม support งานนั้นนะครับเรียกได้ว่าทวิตต้องแสนแตกแน่นอนนะครับแล้วก็ห้างของคุณต้องแตกหรือไม่ว่าผลิตภัณฑ์ของคุณนะครับต้องทำยอดทะลุในวันนั้นได้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ #คิดถึงงานคู่คิดถึงเข้มมุกนะครับก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับใคร ชอบโมเมนต์ไหนงานไหนนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับ ใครที่ถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็สามารถกดติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปกันได้นะครับติดตามความฟินนี้เพิ่มเติมได้ทาง Twitter นะครับพิมพ์ #คิดถึงงานคู่คิดถึงเข้มมุกนะครับสำหรับวันนี้กระผมไทม์เมอร์แห่งช่อง TIME กระแสต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ